ต่อกันนี้เดี๋ยวไปดูสำหรับการพาดหัวหนังสือพิมพ์สองหัวฉบับด้วยกันนั่นก็คือไทยรัฐและเดลินิวส์นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ไทยรัฐกันก่อนสำหรับวันนี้หัวใหญ่ไทยรัฐนะครับพาดหัวว่าแผนเสียบรมวกักสามรมชหักดิบณัฐพลนะครับเกิดจากผลโหวตของการลงคะแนนไม่ไว้วางใจสิบรัฐมนตรีที่ออกมาแตกต่างกันนะครับซึ่งนำมากับสำหรับรอยปริร้าวนะครับทั้งในระหว่างพรรคร่วมรวมไปถึงพรรคฝ่ายค้านด้วยแน่นอนสำหรับพรรคพลังประชารัฐกับแกนนำนะครับเนื่องอาจจะเกิดจากการกระเพื่อมนะครับกดดันจากกลุ่มก๊กภายในพรรคเนี่ยเดิมเกมกดดันเพื่อให้เกิดการปรับครม.ต่อไปนะครับสำหรับหัวไทยรัฐหัวย่อยลงมานั่นคือวัคซีนซิโนแวคเตรียมขนมาไทยนะครับภาพนี้เนี่ยเป็นภาพของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับเป็นภาพที่ไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเกี่ยวกับกล่องบรรจุภัณฑ์วัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัทซิโนแวคจากจีนที่แพ็คไว้เป็นอย่างดีล็อตแรก สองแสน โดสจะถึงไทย ยี่สิบสี่ นี้นะครับ ต่อไปครับสำหรับหัวไทยรัฐวันนี้เตือนมสามสามเรารักกันนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับก็มีการเปิดให้ลงทะเบียนวันแรกนะครับในช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกากว่า หก ล้านรายนี้นะครับจากสิทธิ์ทั้งหมด เก้าจุดสอง ล้านคนเตือนระวังเว็บปลอมด้วยนะครับต้องเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสามเรารักกัน ดอท คอม เท่านั้นนะครับ อีกภาพหนึ่งครับสำหรับไทยรัฐวันนี้กับเพลิงเผาโรงงานบ้านอีกสี่หลังวอด สิบ ล้านนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่โรงงานพลาสติก เค เอ็ม Plus Pack จำกัดที่สาธุประดิษฐ์ ยี่สิบสี่ นะครับหลังสกัดเพลิงได้ภายใน สี่สิบห้า นาทีก็จึงสงบทำให้โรงงานเนี่ยเสียหายแล้วก็มีการลุกลามไปที่บ้านเรือนสี่หลังเสียหายกว่า สิบ ล้านบาท ข่าวต่อไปนะครับ เจอครบแล้ว สี่ ศพเรือล่มทะเลชะอำกรณีเรือประมงที่สมุทรสาครอับปางนะครับบริเวณทะเลชะอำที่เพชรบุรีเนี่ยมีผู้รอดชีวิต ห้า คนสูญหาย สี่ คนในช่วง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมพบศพผู้เสียชีวิตเนี่ยสามศพนะฮะยังเหลือผู้สูญหายอีกหนึ่งคนซึ่งตอนนี้กำลังพยายามค้นหาอยู่ต่อไปนั่นเอง อีกหัวหนึ่งของไทยรัฐนะครับกับ หนึ่งเก้าหนึ่ง บุกจับพนันออนไลน์เงินสะพัดกว่า ห้าสิบ ล้านเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นภาพหรือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการบุกจับเว็บพนันออนไลน์นะเว็บนี้นะครับคุณผู้ชมชื่ออาบาบาคาร่านะครับที่ซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยเจ็ดแยกห้าเนี่ยผู้ต้องหารับสารภาพครับว่ามีเว็บในเครือข่ายอีก ยี่สิบแปด เว็บด้วยกันเงินหมุนเวียนเนี่ยเดือนหนึ่งห้าสิบ ล้านเลยทีเดียว ภาพสุดท้ายนะครับกับน้องสาวอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดดูดไขมันดับคาคลินิกนะครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ของน้องสาวอดีตรองผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับร้องเรียนสื่อพี่น้องที่น้องสาวของตนเนี่ยนะครับมาทำการดูดไขมันที่คลินิกย่านรามคำแหงสุดท้ายก็หมดลมหายใจเสียชีวิตคาเตียงคนไข้เลยนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ สำหรับ Daily News วันนี้พาดหัวเป็นอย่างไรไปชมกันเลยนะครับสำหรับหัวแรกวันนี้ พลังประชารัฐนะครับโรคเคลียร์ภูมิใจไทยเนวินฉุนถูกหักหลังนั่นเองนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจและเป็นการแตกคอกันนะครับกับสำหรับคนในพรรคที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่และความรับผิดชอบตามมาตรฐานนะครับซึ่งจะมีในเรื่องของการให้ข้อบังคับจริยธรรมของพรรคนะครับในการลงคะแนนอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งแต่ละคนก็มีงูเห่าคณะเกิดขึ้นในพรรคด้วยนั่นเองอ่ะข่าวที่สองนะครับคุณผู้ชมเฮข่าวดีจีนจัดส่งวัคซีนไทยพร้อมฉีดนะครับ ก็เหมือนไทยรัฐนะครับที่คุณอนุทินชาญวีรกูลโพสต์ภาพวัคซีนล็อตแรกที่จะเข้าไทยยี่สิบสี่นี้นะครับแล้วก็จะเริ่มฉีดกันจริงๆวันที่ยี่สิบแปดนี้นั่นเอง ข่าวต่อไปนะครับสาวดูดไขมันไขมันช็อกดับคาเตียงนะครับหัวเล็กๆย่อยลงมาก็จะเขียนว่าน้องของอดีตรองผู้ว่าคลินิกยังคลินิกดังย่านรามคำแหงซึ่งภาพนี้เป็นน้องสาวอดีตของรองผู้ว่าราชการนครศรีธรรมราชนะครับมาดูดไขมันที่คลินิกย่านรามคำแหงจนเสียชีวิต อีกข่าวหนึ่งครับสองบิ๊กตำรวจลุยแม่สอดศาลคดีจับไอซ์ขีดเส้นสัปดาห์หน้าลากคอไอ้โม่งบงการ เรื่องนี้เป็นกรณีจับยาไอซ์ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมนะครับจนมีข่าวพัวพันพัวพันกับนายตำรวจบางนายจนเรื่องเนี่ยต้องมาถึงผบตรพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับเพื่อเร่งสืบสวนสอบสวนในคดีสมคบกันกระทำความผิดในคดีนี้ ต่อไปครับสำหรับหัวข่าวของ Daily News วันนี้แรงงานโวเรารักกันรับสิทธิ์ไม่ตกหล่น หลังจากเปิดลงทะเบียนมสามสามนะครับเรารักกันวันนี้ก็อย่างที่บอกมีผู้มาลงทะเบียนเยอะมากกว่าหกล้านคนนะครับซึ่งยังมีสิทธิ์ของผู้ที่ลงทะเบียนเนี่ยถึง เก้าจุดสอง ล้านคนทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ออกมาว่าการันตีนะครับว่างานนี้ไม่มีตกหล่นแน่นอน และภาพสุดท้ายกับเหตุเพลิงไหม้นะครับที่บริษัท เค เอ็ม Plus Pack สาธุประดิษฐ์ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีจึงคลุมเพลิงไว้ได้นะครับเสียหายกว่า สิบ ล้านบาทครับ
WeRnews ข่าวในมือคุณ